สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแชร์ไอเดียนะครับ การเอา ATR นะครับมาคำนวณหลอต นะครับ เพื่อใช้นะครับตามความ peak ของ ATR นะครับ ก็ ถ้า ATR ค่าเยอะนะครับ มันก็จะเปิดหลอดเยอะตามนะครับ ถ้า ATR ค่าน้อยมันก็จะเปิดค่าน้อยตามนะครับ ส่วนเงื่อนไขเนี่ยก็เป็น EMA 2 เส้นนะครับ ตัดกันเหมือนเดิม cross above นะครับ พอตัดกันปุ๊บเนี่ยก็ให้มันเช็คนะครับ ระยะของแท่งเทียนนะครับ ระยะห่างของ 2 เส้นนั้นนะ ว่ามันห่างกันกี่ pip นะครับ ก็ค่อยให้เปิดนะครับ ก็คือเป็น ในแนวตามน้ำนะครับ ตามน้ำนะครับ แล้วก็การคำนวณ ATR ก็คือเอาระยะ ATR มาหารค่ากลางนะครับ ก็เก็บไว้นะครับ แล้วก็เอาค่าที่เก็บไว้นะครับ มาคูณกับตัวคูณว่าจะให้ไปคูณเป็นกี่เท่านะครับ ซึ่งมันจะไม่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากให้มันหลอดมากหลอดน้อยก็คือตัวคูณตัวนี้นะครับ ATRX ตัวนี้นะครับ คูณ 60 อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ต้องลองดูนะครับ แล้วก็ให้เปิดนะครับ เปิด ก็ใช้หลอด เก็บหลอดแล้วก็เราก็เอามาใช้หลอดนะครับ no SLTP เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปิดรวบนะครับ จังหวะการแก้ไม้เนี่ย คือผมทำมา 2 ระบบ ก็คืออันแรกก็คือแบบ fix pip กับATR ด้วยนะครับ ก็คือเอาระยะของ ATR จะเป็น time frame day H4 อะไรเงี้ยครับ ให้ระยะมัน dynamic อะไรเงี้ย ก็ลองเปรียบเทียบดูกับ ระยะที่เรา fix นะครับ fix โดยเรา optimize นะครับ ก็ผลปรากฏว่า ผมเจอว่าไอ้ตัวแบบ fix เนี่ยดีกว่าแบบ dynamic แบบ ATR นะครับ ก็ใส่มาให้อยู่นะ ใครอยากลองนะครับ อันนี้บอกว่า fix pip นะครับ ก็คือเรา fix ระยะว่ากี่ pip กี่ pip นะครับ แล้วก็ ATR นะครับ ก็เลือก time frame แล้วก็ตัวคูณว่าจะเอากี่เท่านะครับ กี่วัน นะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยถ้าเป็น ATR มันจะหาร2นะครับ ถ้า 1 วัน ถ้าใส่ไป 1 วันเนี่ย มันก็จะเป็นครึ่งวันนะครับ ก็จะมีประมาณ2ออเดอร์นะครับ ออกประมาณ2ออเดอร์อะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ตอนนี้ผมใช้แบบ fix pip อยู่นะ fix ระยะ fix pip นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็อย่าลืมนะครับ เอาระยะคูณ2ครับ เพราะว่า FX ดีมามันหารนะครับ แล้วก็เอาหลอดมาใช้นะครับ อันนี้ไอ้ check age นี่ผมว่าเข้ามาว่าบางทีเจอว่าเออมันเปิดปุ๊บออเดอร์แรกมันเปิด2ออเดอร์ครับ อันนี้เราเอามา check age นิดนึงนะครับ จริงๆมันไม่ควรที่จะเกิดนะครับ แล้วก็อย่าลืม one per var นะครับ ไม่งั้นมันก็จะเปิดหลายๆออเดอร์ นะครับ อันนี้ก็คือ optimize เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงสร้าง structure เนาะ โอเค ทีนี้เรามาดู result ก่อนนะครับ result ก็น่าจะถือว่าเป็นดีที่สุดนะครับที่ผมเริ่มทำลงช่องมานะครับอันนี้ก็คือบวก 300% นะครับ ตกต่อเดือนก็ประมาณ 10% นะครับดอดาวครับดูดอดาวครับ 28% นะครับทุน 1,000 ก็กำไร 3,000 ภายใน 1 ปี 5 เดือนนะครับ win rate 73% นะครับเปิดไปทั้งหมด 199 ออเดอร์โหเลขสวยนะครับ buy 88 ออเดอร์นะครับแล้วก็ sell 111 ออเดอร์นะครับ Profit Factor นะครับโอ้โห 3.67 นะครับสูงมากสูงมากนะครับ Profit Factor นะครับ RR ก็กับ1นะครับ1ต่อ1นิดๆนะครับ1ต่อ1นิดๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่าแก้ไม้หรือว่ามาตะเกียวจนแบบว่า RR ติดลบนะครับไม่ใช่นะครับเพิ่มหลอดอันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ดูจาก RR นะครับอันนี้ก็ดูก็รู้นะครับ พอเรามาดูรายเดือนนะครับรายเดือนนะครับอันนี้เดือนปี 2022 นี่เจออะไรไม่รู้นะครับบวกไป 55% นะครับนอกนั้นก็เฉลี่ยแล้วประมาณ 8-9% ต่อปีต่อเดือนนะครับ มา ปีนี้นะครับปีนี้ก็เดือนแรก 5% 2% 2% นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ตลาดนะครับ ผมก็คิดว่าก็ควร ในแค่ดอดาว 28% เองครับก็ควรที่จะเอาไปสามารถไปเสริมได้ นะครับสำหรับ ฟาร์ม EA นะครับทัวร์ที่มีอยู่นะครับนานๆจะเปิดทีนะครับ ไม่ได้เปิดตลอดนะครับ ก็ต้องรอด้วยนะครับไม่ใช่ว่า win rate สูงๆเนี่ยมันก็คือรอจังหวะเข้านะครับมันไม่ใช่ว่าเปิดไม่มีออเดอร์เปิดปิดเปิดปิดปิดรวบอย่างเงี้ยไม่ใช่นะอันนั้นคือเห็น cash flow รายวันนะครับ แต่ว่าพอมันจังหวะเป็นเทรนหรือว่าเป็นข่าวเนี่ย เดี้ยงนะครับ อ่ะงั้นเรามาดูการทำงานของ EA กันนะครับก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือ EMA เส้นสั้นนะครับมันตัดขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเช็คระยะแท่งเทียนว่าไอ้ระยะแท่งเทียนขึ้นไปเนี่ย กี่ pip นะครับ พอกี่ pip ปุ๊บมันก็จะเปิดตามน้ำเลยนะครับอันนี้จะไม่สวนเทรนนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สำหรับคนที่มีระบบ pullback อยู่แล้วนะอันนี้แบบ follow trend ไปเลย นี่ครับเจอข่าวแรงๆปุ๊บเห็นไหมฮะ เช็ค pip นะครับตัดมาปุ๊บเนี่ย อาจจะเจอข่าวหรือเจออะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยปิดเรียบร้อยนะครับเก็บไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ จะมีให้เห็นอีกไหมนะครับ ก็คือนี่แหละ EMA cross เสร็จปุ๊บแล้วครับก็เช็คระยะของแท่งเทียนนะครับว่าถึงไหมก็แล้วแต่นะบางคนอาจจะเอา10 pip ก็ได้นะอันนี้ผม optimize มาแล้วนะครับ ที่ให้ได้ ระยะขนาดนี้นะครับ ถือว่า ค่อนข้างดีเลย นะครับ ดีเลย มันจะดีที่สุดนะครับ ดูโดยรวมแล้วนะครับ ไปดู detail เนาะนี้ติด ว่าโดนลากกี่ออเดอร์4ออเดอร์นะครับ4ออเดอร์สูงสุด อันนี้5ออเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ cut loss ไปให้นะครับ cut loss ไปให้1 2 3 4ก็คือใส่ไปเลยว่า cut loss สัก 35% นะครับ ก็เพราะเนื่องจากเราไม่มีSL เนาะเป็นการแก้ไม้แล้วมี SL เพราะว่าเราอาศัยรอดาว control รอดาวนะครับ เนี่ยมันมีจังหวะตรงเนี้ยที่ 2009 เนี่ย แสดงว่าคือเราอาจจะมีเงินที่ 3,000 แล้วโดดาว 1,000 นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อจังหวะที่เราไป run อ่ะนึกภาพออกไหม คือถ้าเรา run เริ่มต้นเนี่ยมันก็ดีไป แต่ถ้าเรามา run ช่วงจังหวะที่มันดอดาวเนี่ย ตรงเนี้ย นะครับ ก็เกือบแตกเลยนะครับพันทุนพันเนี่ยดอดาวไป 900 กว่านะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไป run เนี่ยจะเป็น backtest หรือว่าจะเป็น forward test เนี่ย ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าอดีตนะครับ อดีตมันไม่ได้บอกสภาพปัจจุบันนะครับ อดีตคือมันบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือระบบที่เราคิดมาเนี่ย มันสามารถผ่านตลาดมาได้นะครับ แต่อนาคตเนี่ยเราไม่รู้ไงฮะ อยู่ดีๆ UJ แต่ก่อนเนี่ยวิ่งแค่พัน 1,500นะครับ ตอนนี้ก็วิ่งเหมือนทองเลยฮะ2,700 2,000ขึ้นนะครับ ก็อย่างเงี้ยที่ผ่านมาแต่ว่าที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยมัน เรา optimize ไว้ที่1,500อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องเข้าใจตลาดด้วยนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรนะครับ คือสำหรับมุมมองผมก็คือจะเป็น forward test หรือว่า back test ก็มีค่าเท่ากันครับ มันไม่ได้บอกอนาคต ทุกอย่างก็คือบอกอดีตที่ผ่านมานะครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่า เรานะครับ เราเข้าใจว่าไอ้ตัวที่เราใช้เนี่ยมัน make sense ไหมระบบที่เราใช้เนี่ย นะครับระบบการเข้ายังไงนะครับ แก้ไม้ยังไงนะครับ แล้วก็ระบบปิดยังไงนะครับมี cut loss ไหม นะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากผล result เนี่ยเราก็วิเคราะห์โดยรวมแล้วเนี่ย เฮ้ยมันน่าสนใจนะ มัน win rate เท่านี้นะครับ จำนวนเทรดจำนวนไม้เท่านี้ profit factor เท่านี้ นะครับ RR เท่านี้นะครับ วิเคราะห์ความเป็นไปได้เนาะ แล้วก็ดูเอ้ยมันเทรนมัน เป็นไปได้ อ๋อไอ้ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมไปดูเวลาดู MyFXBook ดูตรงเวลานี้ด้วยนะ ว่ารอระยะเวลารอคอยเท่าไหร่อะไรเงี้ย นะครับทำไมผมถึงให้ดูจำนวนนะครับ ถ้ามีจำนวนว่าเออมันไม่เยอะนะ ปีครึ่งเนี่ยมัน100กว่า 100กว่าออเดอร์เอง200ออเดอร์เองนะครับ มันก็ตกเดือนละ2ออเดอร์เองนะครับ อันนี้เรา get กันไหมเราเข้าใจกันไหมแล้วก็ทำไมให้ดูระยะเวลารอคอยนี่รอ10ชั่วโมง5ชั่วโมง ไม่ใช่ว่าเข้าปุ๊บ เปิดปิดเปิดปิดเลยนะครับ เนี่ย6ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี้ยครับ อันนี้อ่ะที่บวกบวกนี่10ชั่วโมง อันนี้ 1.2 day ค่อยปิดได้นะครับ ดอยนั่นแหละ <laughs> ระยะการรอคอยก็คือดอยนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้2-3ชั่วโมงนะครับ ก็ดูแล้วเอเวอเรสแล้วก็น่าจะเป็น day trade ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเล่นช่วงจังหวะที่มีข่าวแรงๆ หรือว่าแบบมีvolume เข้ามานะไอ้เงื่อนไขเนี้ยนะครับ ก็สำหรับใครที่วิเคราะห์รอบด้านแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมโหลดไป test ได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้ปล่อยเป็นไฟล์ MQ4 นะ ผมอาจจะต้องล็อกบัญชีไว้นะครับ ก็ขอสงวนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน performance มันดีนะครับ เดี๋ยวผมก็คงเก็บเข้าพอร์ตเหมือนกัน เก็บเข้าฟาร์มเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นอย่างยิ่งนะ ดูจาก result แล้วนะครับ ก็ไปวัดกับตลาดอีกทีหนึ่งนะครับ ใครสนใจก็ทักมาเหมือนเดิมนะครับ ก็มาคุยกันนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ทำ IB หรือว่าทำไปเนี้ยผมก็ยินดีที่จะแชร์ต่อเหมือนกันนะ เพราะว่าคนที่ลูกค้าก็ได้ใช้ค่อนข้างที่จะปลอดภัยอะผมว่านะครับ ก็คุยกันหลังไมค์อีกทีนึงนะครับ ผมก็ราคาไม่แพงหรอกนะครับนะพอค่าไฟค่ากาแฟแค่นั้นแหละนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ